สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมฟอนต์คนเดิมในรายการฟอนต์ซียูนะครับแล้ววันนี้จะมาต่อจาก part ที่แล้วที่ว่าจะหาทำเลสร้างบ้านนี่ก็หาเสร็จแล้วนะ หาเสร็จแล้วแต่มันอยู่เกาะนู่นเกาะนู่นอันนี้มันเข้าเกมมาก็ ใกล้จะมืดแล้วนะเดี๋ยวจะ ขอนอนก่อนเลยเดี๋ยว เช้าวันใหม่จะพาไปทัวร์ที่นู่นโอ้หิวแล้วกินไก่แป๊บนึง มื้อเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูทำเลเกาะนู้นเกาะนู้นไปเจอทำเลมาจุดหนึ่งอะสวยมากเลยเดี๋ยวจะไปทำบ้านเกาะนู้นน่ะแหละทำบ้านแบบทำบ้านใหม่อะที่ไม่ใช่แบบบ้านใต้ดินอย่างเงี้ย อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยว เหมือนได้ยินเสียงแมงมุมเลย เฮ้ย ไหนวะ ระแวงกลัวเอาล่ะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนแป๊บนึงโอ้ตกน้ำตกน้ำ ไปเจอมาเป็นทำเลสวยมากแบบ พร้อมจะทำเกษตรได้เลย วิวก็สวยแบบมองมาเห็นภูเขาแต่ไม่ใช่ภูเขาแบบ ไม่ใช่แบบว่าภูเขาที่มองมาแล้วเป็นแบบเนี้ย แต่เป็นวิวที่สวยอะ วิวที่สวยแบบนี้เดี๋ยวเข้านอนก่อนแล้วพรุ่งนี้ไป ทำบ้านเสร็จเดี๋ยวย้ายแบบพวก ข้าวของที่จำเป็นไปบ้านหลังใหม่ ไอ้ที่ไม่จำเป็นก็เดี๋ยวทิ้งไว้เนี่ยเป็น ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะที่ระลึกโอเคเดี๋ยวนอนกัน โอ้เก็บอะไรที่ไม่จำเป็นไว้นี่กัน หินเอาไปดีวะขนแกะเก็บไว้เนี่ยกันนั่น เนื้อไก่ในนู้นยังมีไม้อยู่ปะวะ อ๋อยังมีอยู่โอเคเดี๋ยวย่างเนื้อไก่ หิวด้วย เอานี่แล้วกันเอาเนื้อซอมบี้เก็บไว้ เอา หิน เดี๋ยวขุดอันนี้ไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวต้องเอาไปใช้ก่อนนู้น ไม่รู้ว่าจะทำใหม่ดีวะทำไม่ยากก็ทิ้งไว้นี่แล้วกัน ไปเดี๋ยวขุดไม้จากที่นี่ไปสักต้นสองต้นอ่ะแล้วก็จะไปขุดจากที่โน่นอีกทีหนึ่ง โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลย27อัน ไม้27ท่อน27บล็อก <laughs> มันจะเรียกว่ายังไงดีวะหน่วย โอเคเราข้ามไปก่อนนู้นแล้วกัน น่าจะคาบเรือนะ ก็ลืมไปน่าจะคาบเรือ โอ้ยจม พอดีอ่ะก่อนนี้มันมีทรายด้วยใช้ทำกระจกได้อะไรพวกนี้ นี่มันอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้ต้นไม้เต็มเลย นี่มันจะอยู่หลังก่อนนี้ นู่นตรงนู้นเลย มาเดินไปกัน นี่เดี๋ยววิวข้างหลังมันจะเป็นภูเขาเว้ยแต่มันยัง แมปมันยังไม่โหลดนะ ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นิดนึง จัดว่าวิวสวย นี่ข้างหลังนี่เลยโอ้ เป็นไง ธรรมชาติดอกไม้ไม่เป็นไรแต่กูก็โค่นแล้วเฮ้ยมีน้ำตกด้วยเพิ่งเห็น รอบแรกมาดู location มันยังไม่เห็นนะเพิ่งเห็นได้ว่ามีน้ำตกโอ้โหโคตรสวยอะ ไล่บล็อกที่มันอยู่ตรงนั้นมันหมายความว่าไงวะ นี่มันคืออะไรสาหร่ายอะก็สาหร่ายอะ ก็ไม่ใช่เนี่ย ก็ดินธรรมดาแต่มันอยู่โดดเดี่ยวตรงนี้วะ landmark เหรอ โอ้ ตรงนั้นก็มี เอ้ยไม่เป็นไรตรงนี้อาจจะเป็น landmark อะไรสักอย่างก็ได้ เฮ้ยแต่มันมีบล็อกแบบว่าขึ้นมาเตรียมให้ได้เดี๋ยวสามารถแบบ ขุดเกษตรได้ตรงนี้ไม่ก็ทำตรงนู้นก็ได้เกษตร นี่ทำเกษตรตรงนี้ทำเป็น สะพานหรือท่าเรือตรงนี้ก็ได้ยาวยืดออกไปตรงนู้น เดี๋ยวก็อาจจะไปแบบว่าถ้าทำอะไรเสร็จแล้วก็อาจจะไปแบบสำรวจก่อนนู้นแต่วันนี้เรามาสร้างบ้านกันดีกว่าเฮ้ย หมาป่าทำลายระบบนิเวศไอ้มึงแดกแก่ไปแล้วช่างหัวมันแล้วกัน ไก่มึงไม่ช่วยแก่วะ มึงไม่ช่วยแก่เมื่อกี้นะแก่โดนหมาป่ากินมึงน่าจะไปช่วยเขาสักหน่อยเชี่ยนี่กูงานเราตีแม่งไง นะถอนต้นไม้กันไร้สาระ คนบ้าทะเลาะกับไก่ คนอย่างกูไง มันต้องโค่นให้หมดอ่ะเดี๋ยวมันจะตกมาเองไหมเพราะต้นไม้ไม่น่ามั้ง ต้องขุดทิ้งให้หมดอ่ะ เอ้ยแต่มัน เฮ้ยมันย่อยสลายเองโอเคโอเคโอเคไม่ต้องขุด ไม่ได้เล่น Minecraft นานก็อาจจะมีแบบลืมระบบไปบ้างอะไรอย่างงี้ มันจะมีท่อนไม้ซุกอยู่ทางนี้ป่ะเมื่อกี้มึงเหมือนจะเห็นเลยใช่ไหมหรือว่า กูหลอนไปเอง ฮ่ากูหลอนไปเอง แต่ก็ตายแล้วกูขอแล้วกัน แกแบบวิญญาณแกมันคงพูดเลยมันไม่ช่วยกูแถมยังเอาเนื้อกูไปอีก มันจะย่อยสลายไปเองใช่ไหม เนี่ย โอเคเดี๋ยวขอขุด ก่อนเลย เฮ้ยตกใจเหี้ยขวานแตกตกใจ <laughs> คนเหี้ยตกใจเสียงขวานแตกเลย เฮ้ยสะดุ้งจริงเมื่อกี้นี่ไอ้เหี้ยขวานแตกกูสะดุ้งเลย ตกใจเสียง โอ้ยเหี้ย โอเคมันใกล้มืดแล้ว นี่ไก่ว่ายน้ำอ่ะใครบอกไก่ว่ายน้ำไม่เป็น ใกล้มืดแล้วตอนนี้5 โมงแล้ว ต้อง เตียงเอามาเปล่าวะโอ้ไม่ได้เอาเตียงมาสวย จะกลับไปก็เดินยาวทีนี้ ตรงนี้ก็มีแกะตายอีกหนึ่งตัว มีอีกตัวไหมฆ่ามันจบๆไปเลยจะได้เตียงกันสักที มีอีกตัวไหม หรือว่าครบแล้ววะ มีแค่2เอง ช่วงตอนกลางคืนสำหรับ Minecraft เป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด เพราะว่าเอ้ยนี่ไงแกะเจอละ เพราะว่าเป็นช่วงที่ซอมบี้จะออกมาหากิน พูดถึงซอมบี้ออกมาหากินทำบ้านยกแบบยกสูง ไม่เอาดีกว่าหนีเข้าบ้านลำบาก เดี๋ยว ครับเตียงครับเตียงก่อนเลย เตียงอยู่ไหนวะ อ้าวเตียงต้องใช้ เกียนวะก็ขนแกะครบแล้วนี่หรือเปล่า นั่นขนแกะ3 อัน <coughs> แหม่งไอ้สเลด ฮะ อย่างไร อ๋อหมูไอ้เชี่ยนี่ ตกใจ ช่วงนี้อ่อนไหวง่ายยังวะ เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรเดินวะ อ๋อวัวโหแม่งกลมกลืนต้นไม้ ขี้กลัวว่ะ ช่วงนี้ ก็น่าจะครบแล้วนี่ก็เนี่ยไม้มีตั้ง8 อันแล้วก็มีขนแกะ3 อัน หรือว่าปรับใหม่แล้วต้องใช้ อ๋อมันต้องนี่ก่อน โอเคโอเคโอเคนี่ต้องมีครับกล่องอ๋อโอเคโอเค นอนเลยแล้วกัน อะไรอีกอะซอมบี้เหรอไหน มือชิบหายหลอดไฟมาเปล่าวะไม่ใช่หลอดไฟเขาเพิ่งมาวะนี่ ไหนอะก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนอน นอนนอน โอเคทุกคนนี่เช้าแล้วเดี๋ยวขุดเอาเตียงวางไว้นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะทำแบบ บ้านเลยแล้วกัน มีไม้ต้องเยอะ มาก็ เห็นเกะกะลูกตาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ทำ ไม้เลยแล้วกันมีไม้เยอะ รวยไม้ ใช้บล็อกนี้แล้วกัน ประมาณไหนเดี๋ยวประมาณนี้แหละนะ ฝั่งนี้เป็นอะไรดีวะหลังบ้านฝั่งไหนเป็นประตูบ้านดีวะ เอาฝั่งไหนประตูบ้านดีวะ หันเข้าฝั่งนี้เหรอหรือว่าหันออกฝั่งนู้น แล้วหันไปฝั่งนู้นดี แต่ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีอะไรอะ เอาไงดีวะฝั่งไหนหน้าบ้าน หรือฝั่งนี้อ่ะเปิดประตูออกมาแล้วแบบ เอ้ย ทำประตูออกฝั่งนี้แล้วกันเพราะเดินแบบ ออกมาเดินไปฝั่งโน้นก็ได้หรือจะเดินออกมาฝั่งนี้ก็ได้ เพราะถ้าออกมาฝั่งนี้เดินออกไปฝั่งโน้นก็จะต้องเดินอ้อม ตัวบ้านเพื่อจะไปฝั่งใดฝั่งนึงอีกโอเค ได้จุดละ ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวบ้าน บอก2 3 4สูงประมาณไหนดีว่าบ้านสูงประมาณ ต่อนี้ขึ้นมาอีก เฮ้ยว่าต่ออะไรเมื่อกี้นี้ เล่นมือถือแล้วมันแบบ control อะไรอย่างงี้ค่อนข้างยากนะยากกว่าในคอม อันนี้สุด ทำมุมด้วยเหร ทำมุมไปเลย ถ้าหน้าต่างฝั่งนี้มันเล็กกว่าฝั่งโน้นวะ ไม่เป็นไรช่างมันนี่แบบนี้ก็สวยเหมือนกัน ไอ้เดียง ฮวงจุ้ยบอก ประตูมันจะมาเจอกันไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ยาวออกมาอีกแล้วกัน ตรงนี้จะทำเป็นอะไรดีวะห้องเก็บของเหรอหรือห้องนอนดีวะ ไม่เป็นไรเราค่อยต่อเติมภายหลังแล้วกัน ถ้าต่อเติมบ้านใน Minecraft ก็ ง่ายกว่าต่อเติมบ้านในชีวิตจริงอยู่แล้ว มาหมดโอเคเปลี่ยน ประมาณนี้ โครงบ้าน ห้องนอนมันจะไม่เล็กเกินไปหรอวะ สูงห้องเหรอสูง เฮ้ย เจ๋ง ชีวิตจริงคนเราสามารถขึ้นมาเหยียบแบบพุ่มไม้อะไรอย่างงี้ได้ไหม กูคิดอะไรแบบโง่ๆนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลย แต่ไม่ขึ้นไปแบบว่าต่อเติม ทำอะไรข้างบนนะ ก็ปล่อยมันเป็นแบบเรียบๆอย่างนั้นแหละ นี่ก็เป็นสภาพรอบบ้านนี้ นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะนี่ไอ้ที่ยื่นออกมาเนี่ยเป็นห้องนอน นี่ไอ้ส่วนเตียงไอ้เตียงกับไอ้ที่กล่องครับของผมก็ย้ายเข้าไปในห้องนอนละ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในตัวบ้านกัน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ไปดูกัน ไอ้ที่เลือดลดไปนี่ไม่ใช่อะไรนะไอ้ตอนที่จะ กลับมาอีกทีมันโดนไอ้นี่ซอมบี้เด็กมันไล่ตีเมื่อกี้นี้ กินกันมั้ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยมันจะดูแบบโล่งๆไปก่อน เดี๋ยวยังไม่มีอะไรมากตรงนี้ปล่อยโล่งไปก่อน นี่ห้องนอนผมอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นแบบสภาพนี้เลย พื้นผมก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหลังอ่ะแต่ห้องนอนเนี่ยเอาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรตัวอย่างให้ดูกันว่า เดี๋ยวพื้นเนี่ยผมจะขุดดินแล้วก็จะปูไม้เป็นแบบนี้เลย นะแล้วมึงเข้ามากันได้ไงสองตัวเนี่ยเฮ้ย ประตูกูก็ปิดนะเมื่อกี้เข้ามาก็ไม่เจอนะ เข้ามาได้ไงวะหน้าต่างเหรอ ปีนหน้าต่างเข้ามาพวกมึงลักขโมยเนี่ยเราหายไปไหนตัวหนึ่งเลยอ๋อออกไปแล้ว นี่เตียงก็จะอยู่นี่ กล่องครับก็อยู่ตรงนี้มองไปทางนู้นก็จะเห็นแบบ ตัวบ้านเราขวางอยู่นิดนึงแล้วก็จะแบบเห็นวิวหน่อยเดี๋ยวตั้งนั่งลง นี่ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย หรือเห็นไม่ใช่เดี๋ยวจะ กดหน้าต่างนะไม่แล้วก็ไว้แค่นี้แหละ ประมาณนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยว part หน้าจะ กลับมาทำแบบพวก ยังไงดีทำเกษตรอะไม่ก็หาฟาร์มอะไรมาเพิ่มเดี๋ยว ระหว่างนี้เดี๋ยวจะไปย้ายข้าวของจากบ้านเก่าใต้ดินตรงนู้นมาใส่บ้านหลังนี้แล้วก็จะปูแบบ ปูไม้ เป็นทางเดินงี้ด้วย โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจในช่องฟันซียูต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย